สวัสดีครับ และก็อยู่กับ APom channel ในรายการ APom on News ม33เรารักกันนะครับ เขาได้ออกมาเตือนผู้ประกันตนและร้านค้านะครับทำผิดเงื่อนไขเนี่ยจับเชือดตัดสิทธิ์และดำเนินคดีทันทีเลยนะครับ ลุยเชือดคนทำผิดนะครับ จับกังเนี่ยเตือนม33นะครับ เรารักกันทั้งผู้ประกันตนมาตรา33และร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการนะครับ อย่าหลงเชื่อโฆษณาและติดเป็นเงินสดได้นะครับ ย้ำเงื่อนไขเนี่ยหากพบเนี่ยถูกตัดสิทธิ์และดำเนินคดีทันทีเลยนะครับ เว็บไซต์ชื่อนี้นะครับ ที่ปอมคุมดำไว้ให้เห็นไหม เว็บไซต์ชื่อนี้เลยนะครับ ที่ปอมคุมดำให้ ปอมอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้นะครับ รายงานว่านายสุชาติเนี่ยรัฐมนตรีกระทรวงกล่าวถึงกรณีผู้มี การโฆษณาเชิญชวนบนโลกออนไลน์นะครับ ให้ใช้สิทธิ์ม33เรารักกันเนี่ยนำเงินเยียวยา 4,000 บาทเนี่ยมาแลกเป็นเงินสดได้ โดยจะหักค่าหัวเนี่ยคือ 5-15% นะครับ ซึ่งผิดเงื่อนไขในโครงการม33 ที่กำหนดให้ใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับ หรือใช้จ่ายผ่านบัตรประชาชนเท่านั้นนะฮะ นอกจากนี้นะครับยังได้สั่งการให้สำนักงานประกันสังคมคณะทำงานออกมาตรวจร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการม33เรารักกันด้วยนะครับ สถานประกอบการเนี่ยในพื้นที่และดำเนินการเกี่ยวข้องกับการร้องเรียนรวบรวมเบาะแสที่มีคนกระทำความผิดเช่น การขึ้นราคาสินค้าพร้อมเฝ้าระวังการเบิกจ่ายเงินของร้านค้านะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มีคนทำผิดเงื่อนไขนะครับผมก็ใครที่ยังทำผิดอยู่หรือ รู้แล้วว่าการทำแบบนี้มันผิดก็หยุดทำนะครับผมอาจจะเป็นภัยต่อตัวเอง แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า APom channel สวัสดีครับ